คนใจบุญอยากจะไปรับหมูป่ามาเลี้ยงแต่สิ่งที่เจอไม่ได้เป็นบุญตาเลยค่ะ
ไปไหนอย่างมดอัน
ไปเจอภาพบัตรสีบัตรเถลิงชายหญิงกำลังร่วมรักแล้วคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อขายบริการด้วยค่ะ
หนูเชื่องแล้วใช่ไหมลูกหนูไม่ดุใช่ไหมโอ้หนูเป็นหมูเมืองป่าพวกนี้นะคะเป็นหมูป่าจริงๆนะแจกฟรี นะแจกฟรีสำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงดูนะปกติแล้วแบบเป็นหมูที่สาวโรงงานเขาเลี้ยงแบบ มีเอาผักเอาอะไรมาให้อ่ะค่ะมันไม่มีเจ้าของจริงๆแล้วก็ ตอนเนี้ยแถวนี้เขาก็ถูกเลิกจ้างไปเยอะ มันก็ประสบปัญหาเนาะ เนี่ย เขาไม่ได้อยู่เป็นกรงค่ะเขาอยู่ตึกเลยค่ะหมูนะคะเขาอยู่ตึกนะคะนี่คือบ้านของหมูนะคะเราอาจจะไม่รบกวน privacy เขาเนาะเขาดูเป็น นะโอ้หมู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  หมูนอนฟังเพลงนะคะ อู้ตายสมาร์ท ตายแล้วเมื่อกี้นี้ มีใครเห็นไหมมีคน โป๊อยู่ นะคะโอเค นี่นะคะ ไม่ดีเลยอ่ะขอโทษนะคะ
โห
อ๋อช่วงท้ายคลิปเมื่อกี้
ก็นอนฟังเพลงนะคะ
มืบหนึ่งมาคุณผู้ชม
มีคนโป๊อยู่เขาบอกแบบนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยจังหวะที่แพลนกล้องมาปั๊บเนี่ยค่ะคุณผู้ชม คือมันเป็นภาพที่ไม่ควรจะปรากฏน่ะ ลักษณะเป็นตึกร้างตรงนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการก็คือประเด็นตอนแรกที่หญิงสาวคนนี้เขาไลฟ์เนี่ยก็คือไลฟ์พามาดูการช่วยชีวิตหมูป่าหมูป่ามันออกลูกเยอะเหลือเกินก่อนหน้านี้ถูกหมาจรจัดในพื้นที่กินไป คือก็พยายามหาคนช่วยเหลือจนเธอตัดสินใจเดี๋ยว
หนูเชื่องแล้วใช่ไหมลูก
พาหมูป่าเหล่านี้ไปเลี้ยงเองที่จังหวัดน่านก็ไลฟ์สดอยู่ค่ะพาไปดูเพราะคนก็ติดตามกันไงว่าจะช่วยเหลืออะไรยังไง
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันไม่ควรเจอค่ะสลดกว่าเดิมระหว่างที่ไลฟ์อยู่ก็ไปเจอกับภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีสัมพันธ์กัน คือตกใจเลยอ่ะรีบออกจากพื้นที่ คนถ่ายคลิปนี้ชื่อว่าคุณนัทค่ะคุณนัทบอกว่าเอาหลังจากเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ไปสอบถามคนในพื้นที่ได้ข้อมูลนะ ว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยอายุ 29 ปี แล้วเธอเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีค่ะ
ครับ
เคยก่อเหตุเผาบ้านแฟนทิ้งพ่อแม่ไม่เอาแล้วก็ปัจจุบันคือเร่ร่อน นอนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในบ้านร้างมานานมากกว่า5 ปีแล้ว
โอ้โห
คนเขาเห็นพฤติกรรมมาตลอด
คือต้องบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่พยายามจะไปคุยกับเธอนะครับพยายามจะช่วยแต่สิ่งที่เห็นก็คือมักจะมีผู้ชายแปลกหน้าวนเวียนมานอนกับเธอจนเกิดคำถามว่านี่มีการซื้อขายบริการทางเพศเกิดขึ้นหรือไม่หรือมีการเอายาเสพติด มาแลกเพื่อจะร่วมหลับนอนกับเธอหรือไม่อยากจะช่วยแล้วแต่เธอเองก็ปฏิเสธครับ
ได้ทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
มีคนเห็นนะเขายืนยัน ว่ามีเนี่ย
เห็นหน้า
ผู้ชายเนี่ยเข้ามา แล้วก็ทำอะไรแล้วก็ออกไปเนี่ย
ไม่มีเลย
ฮะ
คนมาหาหนูอย่างนี้ทั้งวันหนูโอเคเหรอลูก ไม่โอเค ไม่มี ไม่มีหรอก
ถ้าทำอย่างเงี้ย ต่อไปเขาจะไม่ให้อยู่แล้วนะ
มันไม่
ฮะ
ปลอดภัยสำหรับหนูอะลูกถ้ามีคนมาช่วยหนูจะให้คนช่วยไหม
มันเป็นไม่ใช่ที่
ไปอยู่บ้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยไปไหม ไม่เอาทำไมอ่ะ
คือเสียงของผู้หญิงเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธความช่วยเหลือค่ะนะแต่คือฝากฝั่งของผู้ที่ถ่ายคลิปคุณนัทรวมถึงชาวบ้านก็หวังดีค่ะคือไม่ควรมีใครต้องมาเจอแบบนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยฝั่งตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้มันยังไม่มีหลักฐานไม่มีการแจ้งความไม่มีการดำเนินคดีแต่ล่าสุดเนี่ยหน่วยงานในพื้นที่ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะพม.ลงพื้นที่ไปเมื่อคืนนี้ก็พาตัวหญิงคนนี้เนี่ยไปตรวจโควิดในเบื้องต้นแล้วค่ะ
ใช่ ครับ